เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวร ตลาดบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์หลังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ออกคำสั่งงดเดินทางเข้าออก ผ่านแดนไทยกัมพูชา สอง จุดผ่านแดนถาวร สาม จุดผ่อนปรน ซึ่งเป็นไปตามมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดน ในส่วนของจันทบุรี ได้แก่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จันทบุรี จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จันทบุรี จุดผ่อนปรนการค้าบ้านซับตารี ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาวจันทบุรี และจุดผ่อนปรนการค้าบ้านสวนส้ม ตำบลสะตอน อำเภอสอยดาวจันทบุรีโดยหนังสือคำสั่งกำหนดให้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีและหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ควบคุมการสัญจรข้ามแดนของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ ตลอดจนแรงงานในพื้นที่ ผ่านจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน การค้าขายทุกประเภท นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม ตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรม ตามความเหมาะสม เช่นด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน ด้านการศึกษาของนักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่ การซื้อขายผักผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ตามความเหมาะสมและจำเป็น ส่วนบรรยากาศบริเวณตลาดบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา ที่บริเวณตมหน้าด่านฝั่งไทยมีกลุ่มเด็กนักเรียนชาวกัมพูชามานั่งรอเพื่อที่จะเดินทางข้ามแดนกลับไปเรียนในฝั่งประเทศกัมพูชา ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาทางฝั่งกัมพูชาเข้ามายืนต่อแถว เพื่อรอข้ามแดนเข้ามาเรียนในฝั่งไทย โดยในเวลา เจ็ดนาฬิกา ประตูเล็กทั้งสองฝั่งไทยและกัมพูชาได้เปิดให้นักเรียนทั้งสองฝั่งได้เดินข้ามพรมแดนเข้าและออกผ่านด่านตามปกติ ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดหลักมนุษยธรรมด้านการศึกษา จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาบริเวณหน้าจุดผ่านแดนฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ประจำด่านได้ตั้งแถวร่วมร้องเพลงเคารพธงชาติ หลังเสร็จสิ้นประตูด่านฝั่งไทยไม่มีการเปิดตามเวลาที่กำหนด เนื่องจากเป็นไปตามคำสั่งปิดผ่านแดนถาวร ตามคำสั่งของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ขณะเดียวกันภายในตลาดบ้านแหลม พบว่ายังมีกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาที่ทราบข่าวแล้ว แต่ยังคงมาเฝ้ารอเพื่อหวังที่จะกลับข้ามเข้าประเทศ ทั้งที่ยังไม่รู้อนาคตว่าจะมีการให้เปิดด่านข้ามพรมแดนหรือไม่โดยนายเซ็งฮงแรงงานชาวกัมพูชาบอกว่าได้พาเพื่อนจากระยองซึ่งเป็นแรงงานโรงงานปลากระป๋อง แปด คน ขนสิ่งของเครื่องใช้มาที่จุดผ่านแดนตลาดบ้านแหลม เพื่อหวังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ทราบข่าวการปิดด่านตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมา ทั้งๆที่รู้ว่ามีการปิดด่าน แต่ก็หวังอนาคตที่ลิบหรี่เพื่อขอที่จะกลับบ้านเกิด โดยไม่รู้อนาคตที่ไม่แน่นอน โดยจะขอยืนยันปักหลักรอจนกว่าด่านจะเปิด ไม่กลับเข้าไปทำงานต่อที่โรงงาน ส่วนบริเวณการค้าบริเวณภายในตลาดบ้านแหลมเกินกว่าครึ่ง ปิดทำการหลายแห่ง มีเพียง สิบ ร้านค้า ร้านอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคตลาดเสร็จเปิดให้ค้าขายกันอยู่ แต่พ่อค้าบางรายบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของอาหารการกิน คนในตลาดและบริเวณชายแดน ต้องกินต้องใช้ตามปกติอยู่แล้ว ส่วนที่จะมีผลกระทบจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทางฝั่งกัมพูชา จะต้องซื้อกลับไปใช้ในประเทศของตนเอง สถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณด่านชายแดนบ้านแหลมจันทบุรี หลังเวลา เก้านาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาเปิดด่านของฝั่งกัมพูชา พบว่าบริเวณหน้าด่านช่องโดงของกัมพูชา ได้เปิดประตูเล็กเพื่อให้แรงงานฝั่งกัมพูชาเดินทางกลับประเทศ โดยฝั่งไทยได้ตรวจตาสัมภาระเข้มงวด พร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆ โดยเน้นย้ำว่าการเปิดให้แรงงานกัมพูชากลับไปครั้งนี้ เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและคำสั่งอนุโลม ซึ่งแรงงานเหล่านี้เมื่อเดินทางกลับไปแล้ว จะไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยได้อีก จนกว่าจะมีคำสั่งเปิดด่าน โดยมีนาวาเอกนพโรจน์สิริปริยพงศ์ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการณ์ขณะเดียวกันบริเวณด่านหน้าด่านช่องดง พบเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย โดยเฉพาะแรงงานที่ต้องการเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย ต่างมายืนรอกันจนแน่นหน้าด่านกว่า ห้าร้อย คน โดยต่างมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังข้ามฝั่งมาถึงประเทศไทย ขณะที่เมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกา มีรายงานว่าที่บริเวณด้านหน้าประตูยักษ์จุดผ่านแดนถาวร บ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พลตำรวจตรีถาวร ดุลยาวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พร้อมพลตำรวจเอกภัทรกรขาวนวล ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองลึก นำเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อย ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมควบคุมสถานการณ์วุ่นวายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่หน้าด่านพรมแดน และตลาดโรงเกลือ นอกจากนั้นยังคอยประชาสัมพันธ์ไม่ให้ประชาชนทั้งสองประเทศเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่กองทัพภาคหนึ่งมีคำสั่งให้ปิดด่านผ่อนปรนและจุดผ่านแดนถาวรต่างๆตลอด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว เปิดเผยว่าทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้รับการประสานจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วที่มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาและชาวไทยที่ยังไม่ทราบคำสั่งของแม่ทัพภาคหนึ่งที่จำกัดไม่ให้รถประชาชนคนไทยและกัมพูชาตลอดทั้งนักท่องเที่ยวต่างๆข้ามชายแดนยกเว้นนักเรียนกับผู้ป่วยและผู้มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดจริงๆจึงจะข้ามชายแดนได้เพราะฉะนั้นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจะคนเยอะรถน้อยแต่ด่านหนองเอียนสตึงบทจะมีรถเยอะคนน้อยปริมาณรถจะสะสมเยอะมากเราจึงต้องมีกำลังเข้าไปประชาสัมพันธ์บอกเขาให้เข้าใจเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะดวกของพี่น้องจะได้รู้ว่าควรปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างที่เราเคยทำมาทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้รับคำสั่งให้มีปฏิบัติให้เรียบร้อยเพียงเท่านี้
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรงแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ